ส่วนผสมการทำขนมถ้วยกันค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือแป้งข้าวเจ้านะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้แป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง แป้งเท้ายายม่อม เกลือ กะทิ น้ำ ใบเตย โอเคค่ะ แล้วมาดูการทำกันค่ะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง เมื่อกี้เราดูส่วนผสมไปแล้วนะคะ ว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ ขนมถ้วยใบเตยนะคะ ก็เราต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ มีส่วนหัวกับส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวอ้อยจะใช้เป็นสีเขียวเป็นใบเตยนะคะ อ้อยก็เลยไปได้ ตัวนี้มาค่ะกลิ่นใบเตยนะคะ เดี๋ยวจะมาผสมกับน้ำนะคะ น้ำสะอาดนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็คือต้องแยกหัวกับตัวก่อนนะคะ อันนี้คือส่วนผสมตัว ก็จะเป็น แป้งข้าวเจ้าครึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็แป้งเท้าเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงนะคะ แป้งเท้า แล้วก็แป้งมันอีกสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำสะอาดเศษหนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ หางกะทิอีกหนึ่งถ้วยตวง นี่คือคือตัวนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะเอา กลิ่นใบเตยเนี่ยหยอดลงไปในนี้ ชอบสีเข้มสีอ่อนแค่ไหนก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็ อ้อยจะใช้ตัวตะกรองเนี่ยค่ะ เอาแป้ง ทุกอย่างมาผสมกันลงในนี้นะคะ เพื่อร่อนให้แป้งเนียนสักก่อนหนึ่งรอบนะคะ ใส่แป้งทุกอย่างลงไป นะคะ นะคะ แล้วก็ร่อนค่ะ ก็ทำแบบบ้านๆเนาะนี่ค่ะร่อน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 ไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาร่อนต่อ ก็ทำให้ดูนะคะ ว่าเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวอ้อยจะทำอีกรอบนึง แล้วก็อันนี้คือตัวหัวนะคะ ตัวหัว เห็นไหม ก็เป็นกะทิ หัวกะทินะคะหนึ่ง หัวกะทิหนึ่งถ้วยตวง แล้วก็แป้งข้าวเจ้าสองช้อนโต๊ะนะคะ แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งเท้าหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลืออีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทำเหมือนกันค่ะ เอาแป้งทุกอย่างมาผสมกองแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วค่อยเอาเกลือใส่ คนให้เข้ากัน แล้วก็เอาหัวกะทิลงไปใส่ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาดูการผสมแป้ง ก็นะคะ เมื่อกี้นะคะที่อ้อยทำให้ดู แล้วก็เนี่ย ผสมนะคะ กอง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 ร่อนนะคะ เพื่อที่ความแป้งจะได้เนียนนะคะ นะคะ ถ้าใครมีที่กรองแบบแป้งเค้กอะค่ะ ก็ work ค่ะ ของอ้อยไม่มีอะอ้อยใช้แบบบ้านๆเนี่ยแหละ ทำกินเองเนาะ พอดีจะเอาไปให้พี่ฝรั่งที่เขา มาสั่งขนม ลูกเต๋าแล้วรู้ว่าแกชอบกินขนมถ้วยแกชอบ แต่แกไม่ได้ซื้อหรอก อ้อยจะไปให้แกเฉยๆ แล้วว่าทำแล้วก็เลยเอามาให้ดูสูตรนะคะ ว่าทำยังไง วิธีทำอ้อยทำยังไง นะคะ แล้วก็ อ้อยก็จะอันนี้เก็บไว้ก่อน เพราะว่า <laughs> ที่เก็บไว้ก่อนเพราะว่าอ้อยจะเอากะทิ นะคะ ไป ละลายกับน้ำตาลปี๊บเพราะน้ำตาลปี๊บอ้อยมันเป็นแบบเนี้ย นะคะ มันยังเป็นก้อนอยู่นะคะอ้อยจะไปละลายให้เขาให้เขานิ่มเพื่อจะได้เข้ามาผสมกันง่ายๆ เพราะอันนี้มันบีบ มันบีบไม่ได้ มันยาก มันแข็ง อ้อยต้องเอาไปเคี่ยวกับน้ำกะทิก่อนนะคะ แล้วก็จะให้ดูแค่ว่า อ่ะ เสร็จแล้วอ้อยก็จะใส่ ใบเตยเนาะ ลงไป นิดหน่อยนะคะ จะไม่เยอะ เพราะจะไม่เอาสีเข้ม นะคะ ก็คนให้เข้ากัน นะคะ อันนี้คือตัวนะคะ อ่ะ ก็จะแยกเอาไว้ก่อน พักไว้ก่อน อันนี้ ก็แป้งเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้าใส่ลงไปเลย แป้งมัน แป้งเท้า เกลือนิดหน่อย นะคะ ร่อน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  นะคะ ให้เขาเนียน แล้วเดี๋ยวเอาคนให้เข้ากัน แล้วก็จะพักทิ้งไว้ จนกว่าอ้อยจะเคี่ยวกะทิ อ่า ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวอ้อยจะขอเวลานิดนึง อ่ะ เดี๋ยววันนี้ทำคนๆให้ดูก่อนว่าคนยังไง นะคะ อย่างเงี้ย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แป้ง กับกะทิ คนให้เข้ากัน อือฮึ นะคะ อ้อยคนอย่างนี้แล้วเดี๋ยวอ้อยเอาไปกรองอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้ดู ว่าแป้งอ่ะเขาเขาต้องแบบว่า ละเอียดไม่ให้เป็นไม่ให้เป็นก้อนนะคะ
Because I was embarrassed to show my teeth. It was time to do something for myself that was gonna be permanent.
อ่ะ พอคนเข้ากันแล้ว
As one day approached,
อ้อยก็เอามา
implants a reality for people all over the country
เอามากรองอีกรอบหนึ่งค่ะ
I felt like I was the most important person on earth to them. Bill came in, bad teeth,
กรองอีกรอบหนึ่ง
suffering pain, need to get him into a smile.
ให้แน่ใจว่าแป้งเนียนดีไม่เป็นก้อน นะคะ เวลาเอาไปนึ่งแล้วเขาจะเนียนสวยอะค่ะ
Couldn't wait to show It's amazing what a smile can do for that person. Discover why this is so much more than another dental procedure. It's a true life changer. With over thirty thousand new smiles and counting,
เสร็จแล้ว
lifting spirits and
เราก็จะพักไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนอ้อย อ่า
consultation today.
เคี่ยวน้ำตาลเสร็จแล้วเลยเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ กับ น้ำตาลปี๊บอยู่นะคะ เดี๋ยวพอเขาละลาย พอละลายเสร็จแล้วก็รอให้เย็นนะคะ ถึงจะเอาไปผสมกับแป้งทำ ขนมถ้วยนะคะ ถ้าไม่เย็นเนี่ยเอาไปทำไม่ได้นะคะ ต้องเคี่ยวให้เย็น แล้วเวลาเคี่ยวเนี่ยที่สำคัญอย่าให้หัวกะทิแตกนะคะ ใช้ไฟอ่อนแล้วก็ใจเย็นๆค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ได้สักพักแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เอ่อ ก็นี้เราก็ต้องรอให้เขาเย็นอีกทีก่อนนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึง รอให้เย็นอีกหน่อย พอเย็นแล้วค่อยเอาไปผสมกับแป้ง ที่เรากรองไว้เมื่อกี้นะคะ ตัวน้ำ กะทิกับน้ำตาลตอนนี้เย็นแล้วนะคะ สามารถที่จะเอามาผสมกับแป้งได้แล้วนะ เราขอคนนิดนึงนะคะ ก่อนผสมกัน เทลงไปทีละนิดนะคะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน คนอย่างเงี้ยไปจนหมดนะคะ พอจริงๆแล้วบางคนเขาจะใช้ถ้ามีเป็นแบบเป็นน้ำตาลนิ่มๆอ่ะใช้มือขยำเอาอะค่ะ จะ work มากเลย เพราะว่าทำให้ตัวแป้งแบบไม่ให้มีเป็นก้อนเลยอะค่ะ ให้เนียนมากๆนะคะ เดี๋ยวอ้อยผสมอย่างนี้เสร็จอ้อยก็จะกรองอีกรอบนึงนะคะ เพื่อความเนียนของขนม นะคะ ทำให้ดู แล้วก็เดี๋ยวอ้อยจะเทไอตัว ใบเตย น้ำใบเตยลงไปเลยนะคะ ช่วงที่เราคนอยู่เนี่ย เราควรที่จะตั้ง ซึ้งนะคะ ให้ร้อนรอไว้เลยนะคะ แล้วก็เอาตัว ตัวถ้วยขนมเนี่ยค่ะ ใส่ไปในซึ้งเลย เพื่อความร้อนของตัวถ้วยเวลาเราหยอดขนมเนี่ย มันจะได้ตัวแป้งมันจะได้เด้งเนียนนะคะ นะคะ อันนี้แล้วก็ เอาตัวน้ำเตยเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย นะคะ มองเห็นไหม อ่า ใส่ลงไป นะคะ สีก็จะสวยค่ะ อ้อยไปเอากระชอนมามากรองให้นะคะ แป๊บหนึ่ง นะคะ เพราะว่าถ้าทำการกรองเนี่ย มันมีตัวแป้งที่เป็นเม็ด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 นะคะ มันจะไม่เนียน แล้วเดี๋ยวอ้อยจะใช้ช้อนกด ขอเอาลงนิดนึง นะคะ เห็นไหมเนี่ยจะมีแป้งเป็นก้อนๆอยู่ กัน เสร็จแล้ว ก็เนี่ยค่ะ อ้อยก็ใช้แบบนี้นะคะ ตัวที่เป็นแป้งเนี่ยก็นวดลงไปอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อือฮึ อ่า นะฮะ ได้แล้ว นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเอาไป เอาไปนึ่งกันค่ะ อ๋อเดี๋ยวจะพาไปดูที่อ้อยนึ่งนึ่งไฟรอไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะหม้อนึ่งที่อ้อยนึ่งรอไว้เมื่อกี้นี้ร้อนนะ อ่านี่ค่ะอ้อยจะใส่ถ้วยลงไปอย่างนี้ก่อนนะคะ ถ้าถ้าถ้วยเป็นน้ำอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเอาผ้ากระดาษนะคะซับน้ำออกนะน้ำที่เป็นอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวอ้อยทำให้ดูนะ เดี๋ยวขอให้ร้อนอีกนิดนึงก่อน นี้หม้อซึ้งร้อนแล้วนะคะ เรามาเปิดดูด้วยกันนะ นี่ค่ะ นะคะ ก็ ถ้วยจะมีน้ำหยดลงไปนะคะ ก็เช็ดน้ำออกนะคะเนี่ยเปียกนะ เอาออกนะคะ อย่าให้มีน้ำอยู่ข้างใน ไม่งั้นแบบขนมออกมาแล้วไม่สวย นะคะ อ่า เสร็จแล้ว เราก็มาหยอดขนมกันเลย เอาตัวหยอดลงก่อนนะคะ
It's been peaceful
ก่อนจะหยอดเนี่ยก็คนด้วยนะคะ
and very contentious, and in many respects, I watched last night. It was a little bit ugly, but it's been an amazing process to watch.
หยอดประมาณเศษสามส่วน เกือบเขาเรียกอะไร เลยครึ่ง เลยครึ่งถ้วยขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ อ่า นะคะ อืมนะ แล้วเราก็นึ่งต่อไปอีกประมาณ ห้าถึงหก นาที ขึ้นอยู่กับปริมาณถ้วย ว่าถ้วยเล็กถ้วยใหญ่นะคะ อันนี้เป็นถ้วยตะไลนะ ก็ใช้เวลาไม่เยอะนะคะ เราก็ปิดฝาต่อ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนอีก ห้าถึงหก นาทีข้างหน้านะคะ ครบห้านาทีแล้วนะคะ เราก็มาเปิดฝากันค่ะ แต่เคล็ดที่ไม่ลับของอ้อยก็คือ เราจะไม่ใส่ หน้าเนี่ยลงไปเลยนะคะ เราจะยก ออกมาพัก สักแป๊บหนึ่งนะคะ พอพักสักแป๊บประมาณสัก สามสิบ วิ นะคะ หรือ สิบ อ่า หรือสิบ วิอะค่ะ แล้วเราก็คนตัวแป้งนะคะ คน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  นะคะ คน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  แล้วเราก็ไปหอดร้อน จับ เขากลับขึ้นไปใหม่นะคะ แล้วค่อยหยอดตัวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาตัวเนี่ย เอา เอาซึ้งเนี่ยลงไปก่อน ตัว ตัวแป้งเขาจะเซตตัวก่อนนะคะ แล้วก็หยอดไป นะคะ หยอดให้เต็ม นะคะ เสร็จแล้วเราก็นึ่งต่อไปอีกห้านาทีนะคะ แต่ถ้าใครชอบให้เป็น ขนมถ้วยหน้าแตกก็นึ่งนานกว่าห้านาทีได้ แต่อ้อยไม่ชอบหน้าแตกอ้อยชอบหน้าเนียนนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูอันที่อ้อยนึ่งเสร็จแล้วนะ ห้านาทีแล้วนะคะ มาเปิดไปพร้อมๆกันค่ะ ร้อน
Is going into the little guy. He just wants the big guy to
อ่า สุกละ แล้วเดี๋ยวเราก็มายกขึ้นไปพร้อมกันเนาะ
Says Bowman. What? What? Are you kidding? Bernie? He is, he is, he is the socialist. He's a Democrat.
But you say that he's not really a socialist in your book, that he's more of a communist. Well, my point was, if he were purely socialist, he would be giving away
เราทำอย่างเงี้ยนะคะ
a vast majority of the money
ไป แล้วก็อื้อไปร่วง
his salary, his speech.
นะคะ
He
เราหยิบอย่างเงี้ยไปแล้วก็เวลาจะนึ่งอันใหม่ก็เอาถ้วยลงไปนึ่ง
But that's the majority of the
นะคะ
Well, there's some socialists here tonight, Bernie. You trying to give it away? Well, if he wants to give it to Donald Doyle, then we have the Chicago show at about hour ninety.
อ่ะ ตักเอาหยิบขึ้นมาหมดแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ไปวางไว้ เราก็ทำใหม่ชุดใหม่เราก็เอาถ้วยนะคะ ลงไปวางใหม่นะคะ แล้วก็นึ่งให้ร้อน พอนึ่งร้อนเสร็จก็ทำแบบเมื่อกี้ค่ะทำเหมือนเดิม ก็เอาตัวนะคะ ใส่ลงไป ต้องนึ่งให้ร้อนก่อนนะคะ นึ่งให้ร้อนแล้วก็ตัวใส่ลงไปนะคะ เหมือนเดิมนะคะ พอร้อนเสร็จถ้ามีน้ำก็เอาน้ำออก อย่าให้มีน้ำอยู่ในนั้นนะคะ ค่ะอ้อยจะทำให้ดูอ้อยจะตักให้ดูว่าเขาเหนียวเขานุ่มขนาดไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ช้อนแล้วเดี๋ยวจะไม่เห็นรอย อ่ะ เอาไหนเด็ดเอานี้เนาะ หน้าเขาจะเนียนเนียบเลยนะคะ กรีดให้ดู เนี่ยค่ะ ออกมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ นะ อ่ะ นะคะ อืม อืม อร่อยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ อ่า ยังไงก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้อ้อยด้วยนะ ก็ขอให้ ใครจะเอาไปทำขายก็ดีนะคะ จะเอาไปทำกินก็อร่อยค่ะ สูตรเนี้ย โชคดีกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ